สวัสดีนะพี่ๆที่จะเติมไอ้ Cabal กับ Pay to Win นะครับก็เนี่ยพี่ก๊อปตรงนี้ไปนะครับ มันเป็น AID เนาะพี่สามารถก๊อปตรงนี้ไปได้เลยครับ แล้วพี่ก็ไปที่เว็บของ Pay to Win เนาะหรือว่าสแกน QR หน้าจอที่ผมเป็นขึ้น QR เกมก็ได้นะครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้ description ผมก็ได้เนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนสตรีมเมอร์อีกช่องทางหนึ่งก็พี่ก็เข้าไปที่เติมเงินเลยครับ เข้าสู่ระบบก่อนก็ได้นะเนี่ยแล้วพี่ก็เข้าไปที่เติมเงิน พี่กดเลือกเกมใช่ไหมแล้วพี่ก็ดูว่าพี่จะเติมเท่าไหร่ พี่กดเติม อย่างสมมุติผมจะเติม 1,000 บาทนะครับ 1,000 ได้ 1,100 บาท พี่เห็นไหม ได้เพิ่มเป็น 11,000 แต้ม wallet ข้างหน้านะ พี่เห็นไหมเออ มันจะได้เพิ่มขึ้น 10%นะครับ ถ้าเติมกับ Pay to Win มันจะได้โบนัสเนาะ พี่ก็แค่ใส่ AID ใช่ไหม แต่อันเนี้ยของผมมันเป็นราคาพิเศษของสตรีมเมอร์ของ Pay to Win นะครับเขาจะลดให้ แต่ถ้าเป็นปกติมันก็จะคือราคา 1,000 เนาะ แล้วพี่ก็ใส่โค้ดผมด้วยอย่าลืมนะครับ พี่กดแค่เนี้ย เนี่ยพี่เติมไปหรือว่าช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือถ้าพี่ไม่มีเครดิต พี่จะเติมเครดิตเข้าไปก่อนก็ได้นะ เครดิตก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับของ Pay to Win หรือถ้าพี่ไม่เติมเครดิต พี่ก็กดซื้อทันที พอพี่กดซื้อทันทีปุ๊บมันจะไปหน้าสแกน พี่ก็กดสแกนผ่านแอปได้เลย แต่อย่างของผมอะครับ ผมเติมเพราะผมมีเครดิตอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยผมก็กดเติมปุ๊บ ผมก๊อป AID วาง ผมใส่โค้ดของผมซื้อเครดิตเนี่ยแค่เนี้ยเสร็จแล้ว พี่ก็เห็นไหมพอยเข้าแล้วไวไหมแบบไม่ถึงเสี้ยววิอ่ะพี่เติมเสร็จปุ๊บพี่สลับหน้าจอมาคือแต้มเข้าเลยอะครับ ระบบไวแค่ไหนอ่ะแถมได้โบนัสเพิ่มขึ้น 10%ด้วยเนาะสำหรับเติมกับ Pay to Win Top Up นะครับเนาะ
ท้ายนี้นะครับก็รบกวนนะครับฝากสปอนเซอร์หลักไว้หน่อยนะครับอย่าง Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัตินะพี่ๆแล้วก็มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่รับชมถึงตอนนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ผมก็จะขอบคุณมากเลยนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.